ทำไมอะ
วันนี้เหรอ
อ่าฮะ
มาย้อนวัยอาชีพเก่าหน่อยเร็ว นานมากแล้วนะคะ ที่เนมไม่ได้มาจับ อีโต้หยอกหยอก
ไม่ใช่นี่ทำอะไรเนี่ย
เห็นรูปร่างอย่างนี้น่าจะรู้กันแล้วนะหลายๆคนนะ ถ้าใครตกปลา ก็นั่นแหละ เราตกปลา เราก็ต้องมีเหยื่อป่ะทุกคน เนี่ยวันนี้เราจะมาทำเหยื่อนะคะ เป็นงานปลาช่อนหรือปลาชะโดก็ได้นะ แต่เนื้อไม้ที่เนมจะทำวันนี้เป็นเนื้อไม้อ่อนนะคะ ไม้หมกมัน ก็คือเหลาง่ายหน่อย จะมีไม้สองแบบนะที่เนมทำจะมีไม้ตาลกับไม้หมกมัน
อ่า
นี่จะเป็นอย่างนี้นะ ตอนที่ยังไม่ได้เหลาจะเป็นสภาพนี้เลย ไป พูดไม่เสียเวลา ถักเลยนะ
ใช่
ตากล้องอย่าถามนะ
อ้าว ทำไมถึงเลือกทำกบไม้ก่อนทำกบยางเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่เราหาได้ในธรรมชาตินะคะ ก็คือไม้เนี่ยเราก็หาแถวบ้านได้ นะคะอุปกรณ์ก็มีนิดๆหน่อยๆที่เราจะต้องอ่าลงทุนซื้อมา
ใช่
ก็คือตัวเบ็ดตะกั่ว ลวดอะไรแบบนี้นะ
ใช่
ก็ถามว่าทำไมถึงเลือกทำกบกระโดดก่อน เราสิ่งที่เอาเราเอาสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนค่ะทุกคน คือเอาที่หาง่ายไปก่อน อย่างกบยางเนี่ยเราต้องไปแกะขึ้นโมอีก แต่อย่างเงี้ยคือเราสามารถทำได้เลย หัดเอาเอง ถามว่าเคยทำเสียไหม เคยค่ะ
โอ้โห
เยอะมาก
มาก มากมาย
กว่ากว่าจะมารู้ว่า เอ้ยมันต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คือลองผิดลองถูกมาเยอะนะคะ กว่าจะมาเป็นกบกระโดดนิมมี่ก็คือ ก็ศึกษามาเต็มๆหลายปีเหมือนกันค่ะ กว่าจะมาออกอ่าเอามาจำหน่าย
ใช่
ก็ คือเสียไม้ไปเยอะ <laughs> พูดง่ายๆเออ
เดี๋ยวทุกอย่าง
แถมเนมยังได้รอยมีดเป็นที่ระลึกด้วยนะคะทุกคน
อืมสับนิ้ว
ของแบบนี้นะ มันต้องมีพลาดกันบ้าง ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะทำแล้วไม่เจ็บตัวนะ
นักรบย่อมมีบาดแผล
ใช่แต่แต่พูดถึงอ่ะ
อ่ะ ลุย
กบกระโดดเนี่ยเป็นเป็นเหยื่อที่เราไม่ต้องใช้อะไรเยอะ แค่กอกอมาแล้วก็ปากกัดก็แค่วัดเท่านั้นเลย
ใช่
ไม่ต้องมานั่งเคาะนั่งอะไรนะ เป็นเหยื่อที่แบบ เบสิกคนนิยมใช้ สำหรับเนม
เรียกได้ว่าเป็นเหยื่อที่มี action ในตัว
ใช่ มันไม่ต้องมาแบบ เคาะเคาะเคาะหรืออะไร เพราะมันกระโดดเลียนแบบกบธรรมชาติอยู่แล้ว โอ้ยล่วง
อาชีพเก่า ขัดเป็ด
ถ้าใครจำได้นะ แรกๆที่เข้าวงการ อ่าทุกคนเราไปขัดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ผิวมันยังไม่เรียบเท่าไหร่เห็นไหม มันก็ยังแบบว่า ขรุขระเราก็เลยจะต้องเอากระดาษทรายเนี่ยมาขัดเพิ่มเติมนะ ก่อนที่เราจะไปเจาะรู นี่ก็ขัดไป ค่อยๆขัดก็ได้ หรือว่าถ้ารีบๆก็ ขัดไวๆก็ได้นะ แล้วแต่ งั้นขอตัวขัดสักครู่นะคะทุกคน เสร็จแล้ว อุดรู ที่เราเจาะนะคะทุกคน เราก็จะมาเพิ่มความทนทานให้กับตัวกบนะคะ ก็คือ เอากาวร้อนเนี่ยหยอดทาทั้งตัวนะ แล้วก็ รอให้แห้งนะคะทุกคน เสร็จเลย อ่าสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นตัวสำเร็จนี่นี่มีตัวสำเร็จให้ดูด้วยนะ
โอ้โหใช้จนเย็นหมดแล้ว
ใช่ อันนี้จะเป็นที่เนมใช้อยู่นะคะ ดูทุกคน
เออสภาพยับเยินมาก
เยินจริง อันนี้จะเป็นไม้ตาลนะคะ อันนี้จะเป็นลายไม้เลย จะมีความแข็งมากแล้วก็น้ำหนักดีกว่าไม้ที่เนมทำไปเมื่อต้นคลิปนะคะ
ต้อง
ส่วนไม้ต้นคลิปนี่เนมจะมาย้อมสีแบบนี้นะทุกคน
เป็นไม้หมก นะ ไม้หมกมันไม้หมก
มันก็จะมีความเบากว่ากัน แต่สำหรับเน้นตีไก่เนมแนะนำไม้ตาลนะคะ หรือว่าตีชะโดเนมแนะนำไม้ตาล เพราะว่ามันมีความทนและแข็งกว่าไม้ธรรมดาแน่นอน ก็สำหรับใครอยากเห็น action นะคะ ทั้งสองสองแบบเนาะ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากัน อ่า เดี๋ยวเนมขึ้นให้ดูท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเนมเอาสองตัวนี้ไป test ให้ดู
ใช่ โอ้ยติดตะกุนลูก